พออยู่แต่น้ําน้ําเย็นพี่น้องเอ้ยอาการฮ้อนลิเฮ็ดหน้ากะพออย่าเป็นลมค่ะพี่พเวีได้จังไห้แล้วเจ้านาเจ้านี่สิให้่อยนะนะอนกล้าสิบ่ตายนะสิหาให้นึงทําบีนี่วานกาห้างทั้งนกกินแน่นกกะาบ่่กเานี่พี่น้องใส่เป็นหัวเพียงพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีลายแบบเนาะพี่น้องนอนอเนาะเรื่องอาหัวบ้านอีไก็ได้แบบสูงขึ้นเลยก็มีเนาะหัวกระหวนเลยไปเาว่าง่มไปกินังห่งม,มไปยังไงเอาก้าหางก้าให้งัวงกินพี่น้องเลยเแดดแม่งพูดทางนั้นกับลูกคนท่งวันอยากกินเลย ี่น้องเอ้ยเนะแดดคักแดดแม่พี่น้องเอ้ยโพดโพว่าแดดอันนี้เรียกสิว่าจักองศาพี่น้องเอ้ยเฮื่ออะไรปั๊บๆเนาะดําให้ดําหน้าพี่น้องเอ้ยเสือเป็นลมค่ะให้นะช่วงยมแดดสิเฮ็ดเวียกตากแดดบินมาทางนี้ก็จะแจ๋จะแจ๋ดอยู่พี่น้องเอ้ยเหลื่อมว่ามาบอยู่เนาะทันอยู่ผ้าเหลื่อมวันนี้เฮ็ดตากแดดคือกันพี่น้องเอ้ยก็คืออ่า เอวาตาวายเอเพิ่งขึ้นเก่านะพี่น้องเนพิ่งกลับมาจอดเล็กหัวบ้านให้นะพี่น้องเนาะอาจริก็สบายดีสวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูปสาวเอวาตาเด้อพี่น้องเลยเนาะมาสองคนเพิ่งขึ้เก่าพี่น้องเลยครูหูคู่ใจเนาะจอดเจเจจอดเจเจดูพี่น้องเนาะโดยสวัสดีเช้เวลานานพี่น้อง ขับจอบที่ช่วงแล้วนะเนอว์ตาเพิ่นมาเวียนขับจอบที <S <S ่ช่วงพรท่านแล้วนะพอได้กินขนมปังเยอะพี่น้องเลยนอเดดคักเดดแน่โอ้ยว่าเฮ็ดเวียดแตกเดดพี่น้องเลยเขาบอกตาเพิ่นก็ได้ใบเล็กใบยังไปเรื่องเดดหาแล้วมาปลูกไอะไรอยู่เนาะลูกพมทั้งนั้นปลูกมันกระหกเคื่อนพี่น้องเลยคือมาปลูกต้นไม้ใส่ลายกันบนเน่บนเห็นยังพี่น้องคือทั้งนั้นกันพูเนาะเาียน อ้าวบอร์เหวี่ยสบายดีสวัสดีเด้อบอร์เหวี่ยเด้อด้วยสบายดีสบายดีเลยนะงุมันบ่หลายเนาะแบ่งกันกินอ่ากระเทื้งกระเด็นเนาะมันบ่มี่มันบ่มีปันได้นะพี่น้องเเนาะงินในกระเป๋ามันอยากบางแห้งอะไร้องว่าทั้งหัานเบิดไว้นี่เนาะเตีถิงเนาะหัานเบวาทหนีเด้อที่แบ่งกันกินเม็ดเดี๋ยนี้โคตรเลยพี่น้องเลยบัดช่วงวันได้ดำหน้าพี่ช่งคือว่ามีแต่ฝนตกว่ะหยอดแม่คน นี่แค่แนาะว่าเลยพี่น้องเนาะที่เขาบาตาบาเวีนเนยเพิ่นมาจอดเล่คั่วห้เนาะเดรทเบเชเล่พะว่าจอดได้คำฝนตกกับโบได้คือเกา่าก็ได้มากินได้นี่ไงก็ได้มากินเนาะนี่ก็คือเฮดชิฟเชนแหละบาบาต้าพี่น้องเนาะอันนี้เมนข้าใซอเป็นหัวเพียงนะพี่น้องเนาะติดมันแถมมันแบบเดียวกันกับอันประตูใหญ่เขาเลยพี่น้องเไยรับวบ้านใหญ่ทางออกเลยเนาะ มันพนักมันพีน่น้นองไงขืน่นแบบเดียวนเลยเมนแถวเชาว่าหัวสั้นซี่ขึ้นกะงามแบบนึงงามคนละแบบแต่เป็นสี่มันกันเรียบๆเ,เนาะนี่ชิได้ตัดออกได้ในการให้กันได้กลดเลยขึ้นเชื้ได้ย,ยี่บอเบียเดี๋ยหางก็ต้องเป็นดอกนะ กันจ yeah. yeah. ิตใต้ก็คือเสียดายค่ะกำลังก็นดอกว่ะเอ้าร้อแบเร้าดาวลูกดาวนั่นแดีว่ามันบาเสมอกันพี่น้องเลยหนึ่งมาเสาตัวต่ำตัวสูงแน่แล้วก็ตัวองแมนเสามันเบี้ยวแน่พี่น้องเลยโอห้วยัไง ิ่ได้เทออกแล้วเรามีวิธีนเ้อเพราะว่าขนาดนันทั้งหน้ารมทั้งหลังบรมได้ขอเทก่อนะมันมันเบี้ยวเเลยมันเบี้ยวเร้ปีนทั้งนั้นมาที่สบเวียดเดียวกันดีิเสาบนบเสมอกันที่เราเลยเสาเปียวแเสาแทรวมล้ว โอ้เอานี่พี่น้องใส่เป็นหัวเพียงพี่น้องเอ้ยมันก็มีหลายแบบเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอ่าหัวบ้านนี่ก็ได้แบบสูงขึ้นเลยก็มีเนาะนี่ซะเว้าเอาแบบนี้แหละว่าเพราะว่ากันขโมยกมันกกันได้อยู่แต่กบ่รอยและพี่น้องเอ้ยเนาะถึงว่าหัวเฮามันก็เตี้ยพี่น้องเอ้ย้ดินบ่เพียงกันเพราะว่าเขาบ่เข้าทางนี้ดอก พี่นตนว่าแบบว่าเขาเอาเครื่องสำคัญไปบ่ได้นะพี่น้องใคยคือแบบว่าจะได้แบบเป็นรถเป็นยังนะสบายสบายเออแรงก้อนล้อมันดึงลงมาไว้ประมาณลองเลยเจ้าต่ำอ่าเขาว่าเรื่องกันขโมยนี่กะบ่อยากร้อยเป็นไอ้พวมันเตี้ยพี่น้องเนาะพอดีเพียงอันนี้สบายเพียงหัวสบายเพ้าพี่น้องเพียงนี่ แต่กับพ่อว่ากันคนแน่กันศักษาว่าสิ่งแน่แะไรพี่น้องเลย พอดีพี่เรงเราตังไรตัดมันก็ยากแน่พี่เราเลยเพราะว่าสาบ้านเมือนี่แต่โม่ไหวบ่สบายพี่จงา

พอมาเดะพี่เอาชิ้นี่จะมาอยากมีพแหละทางตะเวนมีพีองูกกาแล้วคือเบิร์ตาแล้วที่้องเอหนาบม่หอดสิบห้กาหางตัดออกไปเลยนี่ <unfor> แต่มีโฮมตัวหมักยมนะพเรโซ่ไม่ๆเอาทํากันเนาะเอาเนาะเน็ดยากแน่แต่มันเพียงสบายว่าจใจใส่ลเนาะค่อยเป็นค่อยไป เคยเป็นเคยไปคะแนนจะตูนงานแน่เนาะตนจ้าวยเดียวย่บ้ตูนจ้าวขนาดบวกยังตูนเลยปูเห็ดอันปูเห็ดอันอ้อมกันยังคะแนนจะตูนที่ตูนปร่มาเลยลบเลยขยันตาแดง มาพ่อไอยนะน,น้ำตาลัยวัดขาาึ้น,น,นนะกับตัวนี่กับตัวก้อนนั้นได้บางกวนกันมาเวียน,น,นโอ้สมราคาเคพิ่นเสนอแต่กระปุะกแบบตกดอกเนาะจวนนาเอาน,นี่นะวะยามันแตกอะเท่นเท่าไก่ก็ตัวแปดสิบ เลือดชิบาทวารุชิบาม,มันถูกมันยากว่าเหวี่ด้เสยตายทำเมินถูกมนยากหากินกระบอพออิม่ม,น,มนี่ก็เจ <laughs> ๊ิพ่อหรออือบ่พี่น้องเอ้คำกอปอกับซื้อชิเด็ดโจ๊มีเงินจังชื่อต่อ Cái mà. Cái chúa, Yo, nhân là cái chú mày má chú biết đó ngân sưu to rồi lẽ và thường xuống nhăn luôn na nè bà đi ngân sưu năn này hàng mệt <laughs> ู่ชีวิตเม็กกับเด็กสิพอ่อเจ้าของเลยพี่น้องเพราะว่าเอาซื้อมาบอ่บอห้องกับมาซิเบอรนนะ์เทอรใด้แล้วซื้อมาไว้ก่อนพี่น้องพ่อพันกะบสาบเอาแตอ่อันนี้ก่อนพี่น้องเลยสาบบอลสีไซเล็กก่อนเนาะคือสาบเสาเลยกะนสาบคานพี่น้อง สาบคาน้นสาบเสาไฮเลียสําเร็จวันนี้เอาสําเร็จเวียกงานเนาะทางไฮน้าเฮาตะก้าเขากะสิบได้มาดําเนินต่อคือสาบคานทางลุ่มแล้วกันถ้าสเร็จนะพี่น้องฟูซางพได้่ายกับโบอยากคักบันไดพี่น้องเลยข้ยคานกอที่วาา่าจะขานอันนี้มีขอสองขนซ้อนกันฟูเนาะอันนี้ําเวลาเฮาชูตอนมีเงินมีค้ามท่าสีก็คือสบ่โบบันไดเนาะเหตุขา้นวันนี้นอกจากเขาเต่งเอา พื่อกยังมุ่เบี้ยไปี่น้องพว่าเขตดินแดนเฮอันี้พเนะเจยนพอนี้พี่นหัวกันบ่มีเงินเฮ็ตอไปพุ่นอีามีเฮ็ดตก็ดีนะพี่น้องกันแบ่กันมาเฮาออกไปนะพี่งเนะพมาซเมักไลรถคนนี้พี่นเอยรถเวียดนี่เพินมักคือหยังนี่ เหลือเพื่นมาขายเครื่องเนาะสี่ราเพันคีมอไซค์มาเนาะเบิ้งชีคือว่าเสาเพียงกันพี่้องไอเทจิงมันเป็นเสาทางนี้มันต่ำเนาะพี่้องหนาดินมันสูงทางนี้เสาสูงเสาต่ำพี่้องเลยตอนนี้ช่วงนี้เนะาะองเรียนฝั่งลาวเนาก็คือปิดเทอมพี่้องเนาะ ยังปิดเทอมพี่น้องเลยต้นไม้ขึ้นเพียวส่วนอ่าแยมพายแยมหน้าเน่าละดูนะโฟนนี้ต้นไม้ขึ้นหลายหลายจะกินแล้วางเพราะอ๋อแล้วนะอันกระแล่นนะยังไม่ได้อ่ะอันแฮมหน้าวะฉันนี่ตัวนี้ชิ่งเนาะตัวเต็นโดงอ๋อตัวเต็นโดง พ่อกก็แม่เพิ่นไปดำนาพี่น้องเลยเนาะกับน้องายเดอน์ไซเวียวกับชิดโดกา้าภาษาเพื่อนนี่เพื่อเขาบอตา้าเพื่อนต้องการนั่นต้องการนี่ก็คิได้าหามาให้เพื่อนเนาะพี่น้อง ตัดไปตัดมาสิไป mm uh ึง็อเหียคนแทกกอนพี่เเไปไหนไนีโอ้ยทเหนา้ม็นี่ฮะห้องนึงนี่โอ้เม็ปบปลายอม็แปลายนห้องน่าจะซ้ำกันบ่หรือวาบ่ซ้ำบ่ต่าบ่ทัโอเพราะว่ามันบ่ซ้ำ หองนี้สีสันกลัวเนาะหองนี่สีก้วงกว่าแต่ละห้องมาค่อยซ่อมกันบอลว่าบอลรูปบอลนู้นล้อยแบบได้มาเป็นล้อยเปร์เซ็นได้ลอยแบบเลยแบบเอยแนวหนึ่งไปไทยเด้ เพื่อมต้างคนนี่นะไปไท่เลยเชื่อมตางถึงเตะนท่แล้วเมียอนละตันี้หอั่วสุดทางนะจังว่าเหมจะเศร้าเลที่เล่นแต่ละานหองเมียกันเนี่ยยังลื่อนกันเลยนะหอเมียกันกันเลยที่แบบว่ามันเติงกตะรลุ่มมันม่เซิงกันเนาะ เราเห็นแล้วว่าคิดอ้มาเรานะครับเกือบตำสองคนคคิดใชยได้แล้เสกกีร์ยนใ่หอ่าเ้ยแล้วมนลงโอ้แลพัดห้ตามก็ได้แล้วคืนห็ดหจะเมาดีไปกระยาด้วยเราไม่ได้แค่รณมทางเรารอโอ้ท่านบอกแล้วมเล่าเ่าเดีว่าเอาจมด้าเทียงมาได้นะที ทำเขาปี่เขาว่าหม่เจ้เบรกอย่างหนึ่คือโกเหียดเลยอ่าจนในว่าเราวพ่มีโอกาสตอบนะแล้อธิบายเนี้มาแล้วบัตรคุณถามแล้วว่าถ้าคือเกันเจ้าตามใครได้เจ้าเฮ็ดใดเราว่าเออถ้าตามก็ตามกฎหมายเนะ้ยก็จะเสียแต่ถ้าหัวหายเราว่าด้ว่ากฎหมายเราพี่กูหูเพว่าเราจะเอาเงินมาฟาดดงวยโอ้สุดแบบว่าเรานี้ยเม่ท่านด้ตามแต่ว่าแบบโมโหไว้ก่อนเนาะ เข้าใจะยุแบบ่แบบแบบว่าย่านทางนั้นกัแต่ทางนี้กัอยากอธิบายวแบบ่า่านมันเะกินปรหวีดลายท่านแล้วก็หมายนะคือแบบว่าเกินพูดเนาะเกินเนาะเรื่องมันมันเกินย่านกัน,กนดาด่าแล้วเกินดิด่ดาเกินไปเกินไปมุ้ยโวหงวยพี่น้องไอ้เลือนเพลไาทางนี้กอะพออนุญาตเนาะคนเสียชีวิตละ่ะไหลน้ามาว่ากำลังนั่งลินพี่น้องเอ้ย ่ 3, 4, 4, ีทดสจะัเอ๋อนี่มีคนเสียชีวิตไหลน้ำคลองลงมาอยู่สวรรค์เขตได้นี่เนาะนี่บ้ามีอ่าคนเสียชีวิตไหลน้ำไหลน้ำมาพี่น้องเลยอยู่เพีของสวรรค์เขตน้ำไหลมาไม่เห็นซ้าพี่น้อง มื่อเลยดูดิพี่้องเลยอยีาตีพี่้องไฟน้อไม่ๆ้เลยได้นน่นะหนึ่งสัมมงพี่้องเลยไม่นีเลยอแ้วเาลกูบผู่ชายได้เนาะนี่ดูเสือสีประมาณสีเท่าเนี่ยเท่าจืเขียว จะมาคนหาปลาลตัวของตัวเครื่องไปทิบจังเนาะคนไหลนำมาพี่น้องพ่ยหายตอนนี้มาเบิ่งเดออยู่เขีมของสวรรคเขตนำกำลังไหลแหงนีก่ก็คือฝั่งลาวนั่นก็คือฝั่งไทยพี่น้องเลยเนาะ พี่น้องยาตีพี่น้องไผพี่น้องเลยผู้ชายยัองอยู่คนราชิทโทหาอูไปายอยู่เห็นไหมคิดเห็นว่าเาเียนน้ำน้นเย็นแถมน้ำฝนหน่อยท้งคนาทท้งเทิททอฮะไฟออามาว่าจะามาหายอยู่รื้จับมาพออยู่แต่น้ำน้ำเย็นพี่เราเลยอากาศฮอนลีเหตุหน้ากะพออยากเป็นร่มค่าที พวีจังายแล้วเจ้าน้าเจ้านี่สีใหค้คอยนะนะเอ็นก้าชุบตาเลยนะสีหาให้นึงีนี่วานก้าห่างทั้งนุกกินเน่ลูกอะไรลำบากจอดอีกลำบากแท่อีกเนาะเสือวันนั้น,นี่มีเราเงินมันจอดอยากแต่ละอย่างกัน

เย็นๆคือปาตาว่าไปชักแล้วไป้องเลยมันบอกมันออกแบบทางช่วงน้าฝนช่วงฝนตกเลยว่าช่วงคน้านก้าแหละก่อนชิชาเรื่องหัวนี่ก็คือว่าออกไปอลไรพี่น้องเลยเนาะทาง้างคุณผมมาเห็นหายใจเถอ ถาเพิ่นเพิ่นก็ว่ามื้นอนั้นมื้นอนี้แบบตัวเข้าไปเลยเอยฮะนะพอเฮาถานะ่าบปดนี้เฮาก็คองเพิ่นพี่น้องเอ้ยคั่นสิจ้างกุ้งใบแกเฮ็ดจังได๋เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดนะถ่าไปถามว่าจนมั่วยาเลยวะก็เลยอันเฮ็ดเอาเองเนาะพี่น้องหมือนแบ่เจออ่าช่วงย้ำสิลงนาบบดนี้มันเล็บม,มาเล้วเลยแล้วซะ เป็นแบบแบบเียงีนก็งั้นยังเลือกจนไปถือก็แล้พี่น้องเลยชงแบบกำลังขาดหน้าบ่กลังขาดบ่รคือขาดแล้วบพาคือขาดแล้วจุดเนี้ยวอยู่เทกนขาดอยู่ทา้ยด้านอบาทาง้าขทงซูงรักเลยทางซูงทางซ้าบาด

จะพามาตอนนี้แกมาเอาหางก้าให้งัวก่อนพี่น้องเลยช่วงนี้งัวกับผูกมัดพี่น้องเลยทั้งมัดทั้งผูกได้แต่หางก้าอลไรให้เพื่อนกินแน่พี่น้นนนองเ,เอ้อดอกกาผูกเด็ดกับเด็ดเผือลังรุดๆทำยู่อาบน้ำทำยู่แข่งฝนก้าในกับหางหาง มาตานี่หง้างเนาะแม่นี่มันบ่ได้ง่ายเลยน่ะเอาแม่ไปสบายดีเด้อบาดนี้เป็นไรค่อยย่อยพี่น้องเอ้ยองัวกระวนลไปเอาังห่มกิน่ไปยังเอาก้าหางก้าให้งัวกินพี่น้องเย เนี่ยแม่ๆ,มๆพูดทั้งนั้นกับลูกคนทั้งวนอยากกินเลยวันนี้ก็แห้งห่างแาพี่น้องเอ้เป็ดเพิ่นลงมากินพี่น้องเลงมากินลงมาทอนออกโจนเบิดพี่น้องพี่น้องเลยดามอีกให้นี่พอดีขึ้นพี่น้องเลยให้ที่เพิ่นกำลังคาดอันเดย์พี่น้องกำลังคาดอยู่ดามอีกพอดีขึ้นเลยขึ้นมาเศร้าเมื่อยพี่น้องก็บอกไวา้เด็ดค่ะ แด็ดปวดโพเออยา่างแตงัวแค้นอันหางก้าวันนี้ให้กิน,น,น,นแล้วก็ได้ชาวเวียก็คือชิได้ดก,ก้าถ่าเพื่อนน้อพี่น้นองเนาะเพื่อนบอสตาบะเวียดต,ต้องการน,าน,นั่นะนี่เนาะพอได้เล่นไ,น,นไปนั่นไปนี่เพื่อนฮะอ่าด uh uh. ก,ก้าฟูดพี่น้องเลย ขาดพี่น้องผู้เป็นตอยอยู่พี่น้องเลยสำราบอยู่นะพี่น้องมีแต่ว่าประมาณนี้เด้อสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะซาเวลก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ช้มนำกานไปเรื่อยๆนะบว่าจะเป็นคลิปดำให้ดำหน้าหรือคลิปอยังต่างๆนะพี่น้องเนาะจะได้กระฝาามาเป็นกำลังแห้งใจให้ซาเวลเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เ,เด้อพี่น้องเลยฝากติดตามผับช้มคลิปให้เบิ่งโฆษณาให้เ,เด้อเน,นาะ พี่ๆกําลังใจเฮ็ดคลิปๆต่อไปพี่น,อน้องเด้อถ่ายคลิปนี้ก็มีแต่ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสิผู้ทุกคน FC ทุกๆท่านให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ,อยังมันคนยืนล่ํารวยลํารวยสิได้กขอกลับคําว่าสบายดีสาบายดีพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย